วันนี้นะครับ เวลาก็ 17 นาฬิกานะครับกับอีก 21 นาทีช่วงนี้นะครับฤดูหนาวเนาะนะครับฤดูหนาวนะครับไปในเกาหลีใต้เนาะ ก็ค่อนข้างที่จะมืด มืดเร็วนะครับ มืดค่ำไวเนาะ นะครับต่างจากช่วงฤดูร้อนนะครับ เหมือนประเทศไทยแหละพอฤดูหนาวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมืดไว วันนี้หนุ่มเกษตรก็อัปเดตบ้างเนาะนะครับผมอัปเดตบ้างในช่วงที่ ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาเงียบเหงาหน่อย แต่ว่าก็ยังมี FC นะครับลูกค้า FC พี่วินเพื่อนนะครับที่สนใจไม้หนุ่มเกษตรนะครับ อย่างต่อเนื่อง ปิดให้หน่อยนะเดี๋ยว อย่างต่อเนื่องนะครับ ผมก็ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนนะที่ไว้ใจหนุ่มเกษตรนะครับ ผมที่ไว้ใจ ในการส่งไม้ของเรานะครับ ไม้ การแพ็คการ packing เนาะในการห่อในการแพ็คนะครับ ก็จะย่อมมีตำหนิหน่อยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับใบนะครับ อาจจะพับยับยุยี่นะครับ เล็กๆน้อยๆอย่าไปซีเรียสเรื่องใบนะครับ เดี๋ยวใบเขาก็มาใหม่ หรือใบเขาเดี๋ยวก็ฟื้นตัว นะครับ เดี๋ยวก็ พูดง่ายๆก็คือเดี๋ยวใบใหม่เขาก็มานะครับ ผมดังนั้นก็อย่าไปซีเรียสเรื่องใบนะครับ เราเอาสายพันธุ์ เราเอา ความสวยนะครับ ผมสำคัญที่สายพันธุ์ไม้นะครับ ผมหัวเชื้อดีนะครับ เชื้อด่างดี นะครับ ไม้เราย่อมมีความสวยงามนะครับ ผมดังนั้นเราซื้อไม้เราซื้อสายพันธุ์ เอาไปขยายต่อ นะครับ แต่ถ้าจะเอาไปค้าขายเลยนะครับพี่ๆเพื่อนก็ต้องสั่งที่มาตรฐานเลย สั่งเยอะๆไปเผื่อที่ว่าต้นไหนที่ จำหน่ายไม่ได้ แต่ว่าเอา ต้นที่มันจำหน่ายได้ มันก็ไม่ขาดทุนนะครับเอาไว้ตั้งแม่ด้วย เอาไว้จำหน่ายจ่าย แบ่งกันนะครับ ผมมันก็สามารถซื้อได้นะครับ ผม แล้วพี่ๆเพื่อนที่ได้ไปนะครับ ก็มีทั้งสภาพเต็ม 95% หรืออาจจะ น่าจะประมาณ 95% หรือ 100% นะครับ ก็เป็นบางต้นเนาะนะครับ ผมแล้วแต่ละรอบนะครับ สภาพมันก็ไม่เหมือนกันไม้นะครับ หรืออาจจะสภาพที่ใบหักใบพับยุยี่หน่อยนะครับ ก็ต้องทำใจในการส่งไม้ไปต่างประเทศนะ ดีกว่าไปเน่าเปื่อยเน่าเสียหาย นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเน่าเปื่อย นะครับ ถ้าแกะกล่องออกแล้วนะครับ ผม มันเปื่อยเน่า แต่ ขั้นตอนแรกนะ ก่อนแกะกล่องก็ต้อง ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ เป็นหลักฐานให้หนุ่มเกษตรด้วย จะได้ ส่งให้ทางร้านนะครับ ผมเคลมให้ อาคูพี่ๆเพื่อนนะครับ ไม้ที่หนุ่มเกษตรแนะนำไปนะครับ อย่างอาคูมินาต้าเนี่ยนะครับด่างเหลือง ฟอร์มเล็กๆอย่างเงี้ยหนุ่มเกษตรก็ลงราคาให้หมดแล้วนะครับผมทักถามกันเข้ามาได้ เป็นไม้แรเป็นไม้ที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่ง แล้วก็จะมี อะไรซูนี่หรือว่าภูฉลุยักษ์นะครับตัวยักษ์นะก็น่าเก็บอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวอีกไม่นานพี่วินเพื่อนไม้มันส่งออกกันได้แล้วนะครับผม ส่งออก ไปนอกประเทศได้แล้วอย่างเงี้ยนะครับหรือช่วงนี้ อาจจะมีการชะงักนะครับในราคาไม้ นะครับตอนนี้เขากำลัง มีกันทุกคนแล้วเนาะ มันก็ค่อนข้างที่จะเงียบหน่อย แต่ว่าไอ้ตัวไหนที่มันที่หายากอยู่พี่เพื่อนนะครับถ้ามีทุนนะครับหนุ่มเกษตรแนะนำให้เก็บเลย นะครับคนไหนที่ทำไม้จริงๆนะจริงๆจังๆนะครับผมตั้งแม่อย่างเงี้ยตัดสินใจกัดฟันซื้อก็ซื้อให้ไป ตั้ง ทำเป็นสายพันธุ์เป็นตั้งเป็นแม่พันธุ์ไว้ นะครับพอมีใบมา 2-3 ใบแล้วค่อยตัดแบ่งเอาทุนคืนก็ได้อย่างเงี้ยนะครับอย่างอาคูเนี่ยรับรองว่าราคาไม่ลงแน่พี่เพื่อน นะครับยุโรป นะครับยุโรปหรือว่า ต่างประเทศนะพูดง่ายๆอยู่เฉพาะเกาหลีแล้วกันนะครับตอนนี้ใบละ 50,000 กว่านะอาคูมินาต้านะครับผมแต่หนุ่มเกษตรขายไปนะครับจำหน่ายไปไทยก็คือราคาเบามากเลยนะครับใบเล็กๆก็แค่ 33,000 ขึ้นไปนะครับผมแต่ถ้าฟอร์มใหญ่ๆนะครับก็จะ 40,000 48,000 หรือ 50,000 นะครับผมถ้าฟอร์มใหญ่ๆประมาณไหนเราจะให้ดู นะครับใหญ่ก็จะประมาณนี้ หรือไม้ยอดนะครับหนุ่มเกษตรแนะนำเลย ถ้าท่านไหนที่อยากจะเอาแบบชัวร์ๆเลยเอาไปแล้วเอาไปยกยอดตัดยอดได้เลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยยกยอดไปเลยให้เหลือแค่ใบเดียวเนี่ย นะครับผม เนี่ยเอาทุนคืนได้แล้วนะครับนอกนั้นก็เอาเก็บไว้ตั้งแม่ไว้ก็แค่ใบเดียวก็ได้แล้ว เนี่ย แนะนำไม้ยอดนะครับไม้ยอดชัวร์ที่สุด นะครับอะคูมินาต้าเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยว ร่างแรกนะครับผมเดี๋ยวร่างสองมันก็จะใหญ่ใหญ่ไปเรื่อยๆพี่ๆเพื่อน อันนี้ด่างเทพมากเห็นไหม ตอนนี้นะครับผมก็มันเริ่มมืดแล้วเนาะ ก็แนะนำไม้ตัวไหนที่มันน่าเก็บนะครับผมที่น่าเก็บหนุ่มเกษตรก็แนะนำกันไป นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบไม้ไม่ใช่ว่าจะเชียร์ซื้อไม้อย่างเดียวนะครับหนุ่มเกษตรพร้อมคำแนะนำทุกอย่าง อยากจะให้พี่เพื่อนได้ของดี นะครับเราเอาสายพันธุ์เราเอาแม่พันธุ์ นี่ยังไม่ตัดเลยเดี๋ยวให้ยาวเลย ตัดไปมันก็จะเยอะมันไม่มีพื้นที่ไว้นะครับผม เอาประมาณเท่านี้ก่อนท่านไหนก็อยากได้อยากจะสั่งอย่างเงี้ย ก็มีรองรับนะครับในนี้ฮาร์ปเลย เนี่ยก็คือร่างสองเริ่มมาแล้ว มันจะร่างมันจะขึ้น ฟอร์มนะครับฟอร์มจะขึ้นเรื่อยๆนะครับสวยงามเรื่อยๆเลย นี่คืออะคูมินาต้านะครับจะต่างจากตัวสวิตนะครับสวิตชีสนี่ก็คือ ใบเขาจะกลม อ้วนช่วงกลาง นะครับ แต่อะคูมินาต้าเขาจะออกเรียวกว่านะครับปลายแหลมกว่าแล้วก็รูแฉกน้อยกว่า นะครับผมอย่างตัวสวิตนะ อย่างเงี้ยรูแฉกเขาจะเยอะมากเนี่ยรูตรงกลางเนี่ยนะรูแบบนี้เขาจะเยอะมากแล้วก็ใบตรงกลางเนี่ยเขาจะอ้วน นะครับผมเขาจะอ้วนกว่าอาคูเขาจะเรียวลงมาแล้วก็ปลายแหลมเขาจะยาวเนี่ยปลายด้านปลายใบเขาจะยาว นะครับผมสังเกตง่ายๆเลย รูเยอะมากนะครับตัวสวิตอย่างอาคูนะครับฟอร์มใหญ่ๆฟอร์มสุดๆมันก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับอันนี้ ร่างสอง ส่วนร่างที่สามพี่เพื่อนดูไหมเห็นไหม นะครับเนี่ยจะใบเขาจะเรียวรูปทรงเขาจะสวยงาม นี่นะครับตัวโชว์หนุ่มเกษตร เลี้ยงไม่ได้อากาศนะครับช่วงนี้หน้าหนาวเนาะ อากาศมันหนาวไม้ปรับสภาพอากาศไม่ทัน ควบคุมความ ชื้นไม่ได้นะครับผมเนี่ยใบก็ย่อมจะ เสียนะครับไม่ซีเรียสนะครับปล่อยไว้เดี๋ยวใบใหม่เขาก็มาเลี้ยงยอดเราก็ได้ นะครับวันนี้ไม่มีอะไรนะครับแนะนำไม้ อย่างเช่นไม้ตัวนี้ก็น่าเก็บเหมือนกันพี่ๆเพื่อนที่ไทยราคาถูกนะ ที่ไทยราคาถูกที่เกาหลีนะครับราคาใบละหมื่นกว่า 20,000 เลยนะครับอาเดนซูนี่นะครับอินโดฟอร์มนี่ นะครับราคาสูงมากนะครับที่เกาหลีใต้นะ อย่างเช่นสวนหนุ่มเกษตรเนี่ย ราคาสูงมากพี่ๆเพื่อนนะครับยิ่งแบบสีออกกัดกัดสีกัดแบบเนี้ยอย่างเงี้ย ไม่ต้องห่วงนะครับ ทางเถ้าแก่เขาเรียกว่ามิ้นเนาะจะออกมิ้นนะครับผม ถ้าอย่างนี้ฟอร์มใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผม10,000 20,000ขึ้น up นะครับ10,000 20,000 up อย่างเงี้ยถ้าอย่าง เนี่ยแนะนำให้พี่ๆเพื่อนเก็บเลยเพราะว่าตลาด ต่างประเทศเขาต้องการนะครับผมถึงสวนหนุ่มเกษตรยังไม่รับไม้จากต่างประเทศนะ แต่แนะนำพี่ๆเพื่อนถ้าเผื่อ เจ้าของสวนภายในประเทศเกาหลีนะถ้าเผื่อเขาอยากได้อย่างเงี้ยเราก็ จะได้มี ไม้แบ่งนะครับส่งต่างประเทศนะครับแนะนำเลยว่าตัวไหนควรเก็บไม่ควรเก็บนะ อย่างตัวมิ้วเหมือนกันตัวมิ้วอนาคตต่อไปนะครับผมรับรองว่าราคาเดี๋ยวราคาก็ขึ้นนะครับผมเนี่ย ตัวมิ้วก็น่าเก็บนะครับที่หนุ่มเกษตรแบ่งตอนนี้นะครับผมราคาเบาๆเลยนะครับ 1,800 รวมส่งนะครับผมราคาไม่แรงอย่างไทคอน โตไวมากเราเลี้ยงในห้องอบเนาะช่วงหน้าหนาว ฤดูหนาวนะครับเราจะเลี้ยงในห้องอบหมดเลย เนี่ยความสูงตอนนี้ก็20เซนติเมตรขึ้นไปแล้ว18เซนนะครับ ขึ้นไปอยู่แล้ว เนี่ย สวยมากนะครับผมสวยมากราคาอยู่ที่เบาๆเลยตอนนี้นะครับผมราคาเบาๆนะครับ 3,800 3,700 3,500เอาประมาณ 3,000 3,700นะครับผม 3,700รวมส่งเกาหลีไปไทย นะครับการส่งยังไง มีวิธีในการส่งยังไงก็คือ พี่ๆเพื่อนนะครับทักเพจนะครับเพจเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันเพจหนุ่มเกษตรที่หนุ่มเกษตรนะครับสร้างเพจขึ้นมานะครับผมไว้ ทักทายนะครับ แลกเปลี่ยนแล้วก็จำหน่ายไม้ นะครับผมอัปเดตลงเพจด้วย แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็น Facebook ส่วนตัวนะครับรัฐศาสตร์เครือเนตรนะครับเพจเกษตรใต้ฟ้าเดียวกัน YouTube ช่องเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับผมเข้าไปติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มเกษตรนะครับผมแบ่งปันกันดูนะครับไม้ ไม่มีที่ว่าไม้ที่ว่าเด็ดๆนะครับจะไม่ค่อยมีหรอกมีประมาณนี้แหละ นะครับอย่างโพ นะครับอย่างนางกวัก ด่างนางกวักด่าง เกาหลีนะครับใบโพใหญ่เนี่ยนะครับไซส์ใหญ่ๆนะครับไซส์ใหญ่ๆใบใหญ่ๆนะครับเริ่มต้นที่ 2,500 ขึ้นไป อย่างพลูปีกนกด่างอย่างเงี้ยนะครับผมก็มีนะครับเริ่มต้นที่ 4,500 ขึ้นไปนะครับท่านไหนก็ สนใจก็ทักถามกันเข้ามาได้อย่างเช่น เดหลีด่างเหลืองล่ะเดหลีด่างเหลืองนะครับก็มีนะครับผมพี่ๆเพื่อนรีบคว้ารีบซื้อนะครับผมรีบเก็บเลยท่านไหนที่ชื่นชอบไม้ฟอกอากาศนะครับผม ไม้ฟอกอากาศแล้วก็ไม้สวยงาม นะครับเอาไปทำตั้งแม่ไว้นะครับผม ไม้เนี่ยมันน่าเก็บไม้ตัวไหนมันแปลกแล้วก็ความด่างที่สวยงามนะครับก็น่าเก็บไว้นะครับผมพวกเดลีนะครับอนาคตน่าจะไปไกลเหมือนกันนะครับมีที่นี่ที่เดียวที่สวนหนุ่มเกษตรนะครับผมแนะนำเลย มันมืดแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะอย่างเบอร์กินก็มีเบอร์กินกลายชมพู นะครับผม กลายชมพูก็มีนะครับผม 4,000 5,000 ก็ อาจจะได้เนาะ นะครับ เนี่ยทักถามกันเข้ามาได้เลย อัปเดตไม้ไปด้วยนะครับการวิธีขยายพันธุ์ไม้ไปด้วยแล้วนางกวัก ทองเทพนะครับหนุ่มเกษตรก็ตอนนี้มีจำหน่ายแล้วนะพี่เพื่อนนะท่านไหนทักเข้ามานะครับราคาเริ่มต้นที่ 4,500 ขึ้นไป นะครับผมอย่าง นางกวัก ก็จะประมาณนี้นะครับผมเอาไป เลี้ยงเป็นไม้มงคลนะครับเลี้ยงเป็นไม้มงคล หูช้างก็มีนะครับหูช้างก็เหลือนิดเดียวนะครับนิดๆหน่อยๆนะพี่วิ่งเพื่อน เดี๋ยวจะเก็บไว้ให้กับ ท่านไหนที่สนใจนะครับผมเนี่ยอย่างนี้นะครับกระถาง3 นิ้ว 4 นิ้วเนี่ยก็เริ่มต้นที่ 7,000 นะครับรวมส่ง เกาหลีไปไทยนะครับ มืดแล้วก็หนุ่มเกษตรก็อัปเดตให้ดูประมาณนี้แหละ นะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้นะครับผม โยกย้ายต้นไม้เข้าห้องอบ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเลี้ยงยากนะครับต้องเลี้ยงไว้ ในความร้อนอย่างเดียว อบอย่างเดียวนะครับ ถึงจะอยู่ได้ ไม่งั้นไม้จะไม่โตไปไหนเลยแหละ นะครับถ้าไม้ไม่โตมันก็ อย่างว่านะครับผม เลี้ยงไม้ต้องเลี้ยงให้โต โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ให้ชมไม้ใน เมืองหนาวนะครับ ตอนนี้หนาวมากเลย มืดแล้วนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ